ยุนี้ก็ต้องมีหลายอาชีพเป็นอาชีพเดียวไม่ได้ครับต้องหาอาชีพเสริมแล้วการไปทำงานต้องให้ทันเวลาสำหรับผมไฮลักเีโวคันนี้ตอบโจทย์ได้ดีเลยครับ <Hey. S 1> ผมสุชาติสนใจเจ้าของรีสอร์ทสมใจรีสอร์ทแกงกระจาร์ครับอาชีพของผมหลักๆมีสวนมะนาวมีรีสอร์ทแล้วก็เป็นสอจอวันหนึ่งผมทำงานอยู่3อาชีพ เพื่อนๆก็เลยแนะนำให้ใช้รถกระบะในรักรีวูลองก็ลองใช้ดูดีมากเลยครับผมชอบรถคันนี้เพราะว่าเครื่องยนต์มันแรงเครื่อนอื่นไม่ทันจริง,งแล้วครับเวลาผมจะแซงรถบรรทุกผมใช้ตัวเ o w e r mode กดปุ๊บมาปั๊บเลยครับแซงได้เร็วทันใจดีกว่ารถยี่ห้ออื่นที่ผมใช้มั่นใจเลยครับพอเราวิ่งประมาณสักน้อยี่ผมจะกดอีโคโหมดตัวนี้จะเป็นการประหยัดน้ำมันยิ่งกว่าเก่า ผมเติมน้ำมัน300ผมยังวิ่งไปทำงานที่อื่นได้อีกหลายที่ครับก็ตัวนี้ประหยัดจริงๆครับอย่างไปดูงานไกลๆเส้นทางนี้โค้งคดเคี้ยวมากขับเข้าโค้งนี่จะไม่มีการสะบัดไม่นว่วมคงอะไรเขาจะปรับน้ำหนักเองตามความเร็วทำให้ผมขับแล้วไม่เหนื่อยไปสวนมะนาวเส้นทางนี้ยังไม่ลาดยางลำบากหน่อยถนนแคบทางคลุกคลก แล้วก็เป็นหลุมเป็นบอ่อวว่งตัวหรือ,อ,อรตกบ่อันก็ไปกระแทกลับแล้วก็ยังสบาย <c oughs> ถ้าไปสวนผมต้องเก็ียบมะนาวประมาณ5 0 0รูเวลาบรรทุกหนักช่วงล่างก็ยังแข็งแรงดีครับอยู่ในรีสอร์ทผมก็ได้ใช้ขนของพวกเต็นท์ชูชีพก็ใช้รถคันนี้ขึ้นลงอยู่ประจำ ที่ผมชอบมากมันขึ้นเนินนี่แหละเราขึ้นทางเนินพอเบรกแล้วปล่อยแล้วไม่ไหลพอเราเหยียบเรล่งกขึ้นฟืดเลยสหรับคันนี้อุ่นใจ <c oughs> อย่างโทรศัพท์โทรเข้ามาผมไม่ต้องยกโทรศัพท์ขึ้นผมก็กดตัวรับโทรศัพท์ก็คุยได้เลยดียนะก็สะดวกะพอถึงเวลาเช็กระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเขาจะมีระบบช่วยเตือนเท่าศูนย์บ้างต่อปกันบ้าง สบายชิลๆเลยครับตอนนี้กําลังสนใจประกันอันหนึ่ง PHyd คือถ้าเราขับรถดีเขาจะลดเบี้ยประกันให้ก็ช่วยเราประหยัดได้อีกรถคันนี้ทําให้ผมใช้ชีวิตทุกวันได้คุ้มค่าไฮรักรีโวตอบโจทย์ได้ทุกด้านในชีวิตของผมครับ